วันนี้ภาพรวมของภาคใต้เนี่ยเริ่มมีฝนตกหนักแล้วนะครับเราจะได้ยินน้ำป่าหลากเนี่ยไล่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงสตูลนะครับแต่ถ้าล่างลงไปอีกทั้งที่กระบี่แล้วก็ภูเก็ตเนี่ยโดยเฉพาะที่ภูเก็ตครับตอนนี้คนห่วงเวลาฝนตกหนักจะเกิดปัญหาดินสไลด์ซ้ำอีกหรือไม่ นี่เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ชาวบ้านบันทึกเอาไว้ครับจากหลายจุดในจังหวัดภูเก็ตนะครับหลังจากที่มีฝนตกลงมาทำให้ถนนหลายสายมีน้ำท่วมขังผิวจราจรครับโดยเฉพาะที่บริเวณปะตักซอย 8 ชุมชนบ้านกะตะตำบลกะรนนะครับปรากฏภาพโคลนเศษหินไหลลงมาจากเทือกเขาหน้าเกิดครับซึ่งเคยเกิดเหตุดินถล่มลงมาทับบ้านเรือนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 13 คนและบาดเจ็บ 19 คนมาแล้วทำให้ชาวบ้านที่นั่นนะครับกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำขึ้นอีกครับ เช่นเดียวกับที่จังหวัดกระบี่ครับเจ้าหน้าที่นำเครื่องจักรเข้าไปเคลื่อนย้ายก้อนหินขนาดใหญ่นะครับที่สไลด์ลงมาจากเขาครับลงมาปิดเส้นทางบริเวณตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองนะครับทำให้รถสัญจรผ่านได้แค่1ช่องจราจรเท่านั้นขณะที่น้ำในคลองกระบี่ใหญ่ที่รับน้ำมาจากเทือกเขาพนมเบญจาอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับน้ำมีสีขุ่นทำให้จังหวัดประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยง 8 อำเภอนะครับให้เฝ้าระวังอันตรายน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินสไลด์ครับ
นี่เป็นภาพมุมสูงบริเวณแยกบ้านกูบังจามังบนถนนสายฉลุงละงูอำเภอเมืองสตูลค่ะจะเห็นปริมาณน้ำจำนวนมากไหลเข้าท่วมเส้นทางขาเข้าตัวเมืองกระแสน้ำที่ไหลแรงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิดช่องทางการจราจรให้รถวิ่งเพียงช่องทางเดียวระยะทางกว่า1กิโลเมตรและส่งผลทำให้การจราจรติดขัดส่วนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมถนนสายนี้ต่างนำกระสอบทรายมาวางเรียงกันเอาไว้หน้าบ้านเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าตัวบ้านด้านใน เช่นเดียวกับคลองรับน้ำอย่างคลองฉลุงปริมาณน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและตลาดในเขตเทศบาลตำบลฉลุงค่ะทำให้ทางเทศบาลต้องเร่งนำกระสอบทรายมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านริมคลองเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนส่วนระยะยาวก็เตรียมเสนอแผนขุดลอกคลองเพื่อช่วยป้องกันน้ำท่วม นอกจากในตัวเมืองแล้วค่ะในพื้นที่อำเภอควนโดนควนกาหลงละงูท่าแพมะนังและอำเภอทุ่งว่าก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันนะคะโดยทางจังหวัดได้ประกาศเตือนภัยให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันไปจนถึงวันที่ 18 กันยายนนี้ค่ะ